สวัสดีครับ สวัสดีคนนะครับ วันนี้จะมา test ตัวละคร Clove นะครับ ไม่รู้ว่าช้าไปหรือเปล่านะครับ ติดภารกิจงานเยอะมากเลย ครับผม มา เดี๋ยวเรามา test กัน
I've got all the time in the world.
เดี๋ยวเราจะมา test skill Clove กันนะครับผม skill แรกชื่อว่า Pick Me Up นะครับ ทำอะไรได้มาดูกัน ว่าเวลาโดนแล้วเป็นยังไง นะครับผมมันต้อง พอยิงเสร็จแล้วมันจะมี
Don't get back up, sweetheart.
Active ขึ้นนะครับพอกด C ปุ๊บมันจะดูด
Ah.
ดูดได้เกาะมา ห้าสิบ เป็น Overheal นะ ลองลองลองยิงหน่อยยิงทั้งสองนัด แบบไม่ให้ตาย
Refreshing.
อุ้ย ก็คือสามารถดูด Overheal ได้ถึงหนึ่งได้ถึงหนึ่งร้อยเลยนะครับ คือเต็ม คือมันจะไม่ มันจะไม่ได้เกินมากกว่านี้ คือสมมติว่า ถ้าเลือดเราหนึ่งร้อยเนี่ย มันจะดูดได้ห้าสิบ แต่ถ้าเลือดเราสี่สิบมันมันจะดูดได้แค่หนึ่งร้อยเท่ากับว่าเราดูดได้ maximum ของมันคือหนึ่งร้อยนะครับ skill Pick Me Up นะครับ ถือว่า ถูกใจ controller สายกระสีบอยู่นะตัวนี้ แล้วก็ต่อไปนะครับ ต่อไปอ่า skill Meddle Meddle มันจะเป็นโยนไปแล้วติดสถานะ ดี เค
Here, catch!
ครับ อันนี้เลือดเลือดร้อยลดเหลืออะไร
สิบพี่
เลือดร้อยเลือดเหลือสิบ เท่ากับว่าอ่า skill Meddle เนี่ย จะทำ damage อ่า ลดลงมาเก้าสิบแต่มันก็จะรีขึ้นได้นะเมื่อกี้แต่ว่าแต่ว่าจะไม่ตาย เนี่ยเลือดเหลือสี่สิบปุ๊บพอโดนมาติด ดี เค เลือดเหลือหนึ่ง ระยะเวลาก็นานพอสมควรนะครับ พอหมดสถานะ ดี เค ปุ๊บเลือดก็กลับมาเท่าเดิม ถือว่า
Here, catch!
ก็โกงอยู่นะ เป็น controller ที่แบบ set set เข้าทำแบบเซตจุดที่แบบว่า เอ่อ ฝั่งรับอยู่ตรงนี้อยู่แล้วอะ ก็ลำบากอยู่นะครับเลือดหายไปเก้าสิบถือว่าโกงอยู่ตรงนี้
Have one of these.
เดี๋ยวจะลองแบบว่าลองลองยิงให้ตายหน่อย
Ugh.
ตอนตายก็สามารถลง smoke ได้ ปะ อันนี้คือตายไปแล้วนะครับ
Dropping smoke.
พอพอในจอที่ตายเนี่ย เอ่อเราก็จะสามารถวาง smoke ให้เพื่อนได้อุ้ยโคตรโกงอ่ะ ถือว่าโกงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเกิดใหม่ก่อน smoke ก็จะเหมือนลมประมาณบิม ลงได้สองที แต่ก็กดกดไม่ได้ละ แล้วกดคลิกขวาก็จะลง
Dropping smokes.
smoke Smoke ก็จะเป็นสไตล์ Omen นะครับ จะไม่เหมือน Brimstone ข้างในก็จะแบบว่าโล่งๆโปร่งๆสำหรับ Clove ง่ายๆ
พี่ยิงมินให้ตายหน่อยพี่ เอ้ยแป๊บนึง ขออีกทีขออีกที เดี๋ยวสโมกให้ดูมันคนละสี
อันนี้คือ smoke ที่ที่ตายแล้วใช่ไหม
ใช่มันจะคนละสีกับตอนมีชีวิต
อ๋อ สมมุติว่าถ้า Clove ตายแล้วเนี่ย เวลาลง smoke ให้เพื่อนเนี่ยก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง ข้างในก็เหมือนกัน อุ้ย
Drop in a smoke.
อ่ามีกิมมิก มีกิมมิก
I can't.
ตัวนี้เป็นตัวที่ test test ยากมาก
Spike planted.
นี่ไง
Like I never left! My ult is ready.
เกิดพอพอกดตายปุ๊บแล้วกด X ก็จะเกิดเลย แล้วก็จะมีหลอด cooldown อยู่ Get a kill or damage assist to survive คือถ้าถ้าเราไม่ทำอะไรอ่ะ
พี่ฆ่ามินได้ปะ
อ๋อ ถ้าไม่ทำปุ๊บก็ตายเลย
Like I never left!
เดี๋ยวลองลองลองฆ่าดูว่ามันจะ
My ult is ready. Think I'll stay.
อ๋ อ
That was their best.
สมมุติว่าถ้าเรากด
All right.
Ultimate เสร็จอะแล้วถ้าเราทำ Damage or Assist อะเดี๋ยวนะมันบอ กว่า
I can't use that.
มันบอกว่าให้ทำ Damage or Assist แต่เมื่อกี้ยิงยิง Damage ปุ๊บ มันคือยังไงมันก็มันก็ไม่ได้แบบหลอดหลอด cooldown มันก็ไม่ได้หายไปนะ แต่พอยิงปุ๊บหลอด cooldown หายไปแล้วชีวิตก็ยังอยู่
The part where they lost was funny.
อีกทีไหม
อีกทีอีกที
All right, muckers, off we go. Spike planted.
ตอนนี้มี
Back like I never left.
แล้วจังหวะจังหวะที่กด ulti นะก็จะมี cooldown ให้ให้กดต้องรีบกด ไม่สามารถไม่สามารถแช่ได้
My ult is ready.
เนี่ยมี damage ปุ๊บ ก็ยังก็ยังไม่ได้นะ แต่ถ้าฆ่าปุ๊บคือหลอด cooldown หายเลย
That one, all right?
หรือว่าต้อง damage เกินเจ็ดสิบห้าให้มันขึ้น assist อะพี่
เออแล้วก็ต้องต้องตกตายอย่างเงี้ยหรอ เออลองลองไหมเดี๋ยวลองลองตกตายดู
Aye, where to?
เดี๋ยวยิงไปสองนัดเสร็จแล้วก็ตกตาย เฮ้ยแต่ว่าพอพอยิงเสร็จเมื่อกี้กดกดกด skill แรกต่อปุ๊บดูดดูดเลือดต่อเลยนะโคตรโกง แล้วก็เลือดเลือดพอเจ็ดเจ็ดสิบสี่ปุ๊บมันดูดได้เจ็ดสิบหกคือถ้าเกิดว่ารวมกันไม่เกินร้อยห้าสิบ
Planted.
ยิง
พี่จะตกตายเหรอหรือไง
ยิงยิง ยิงยิงยิงไม่ก่อน แล้วเดี๋ยวพี่ยิงสองสองนัดแล้วไปตกตาย
โอเค
Ult is ready.
ตกตายเลยตกตาย
เฮ้ย
เอาเอา เฮ้ย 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 ตกตายได้เท่ากับว่า
Good.
assist ก็ได้เหมือนเหมือนเลน่าครับเหมือนเลน่าเออ โอเครู้เรื่อง ก็ประมาณนี้แล้วกัน Clove ไม่ค่อยมีอะไรให้ลองเยอะนะครับผมน่าจะเห็นภาพค่อนข้างชัดแหละอันนี้นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคลิปนี้หมดละสำหรับ Clove ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณแขกรับเชิญด้วยนะครับมินอูก้าหัวหน้าเผ่า
สวัสดีจ้า
โอเคยังไงก็ใครชอบใจสำหรับรีวิวคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นเป็นกำลังใจทางคลิปต่อไปนะครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ